สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาดูวิธี เนาะ ตัดแต่งกิ่ง หน่อไม้ไร่นะครับ แถวบ้านผมเรียกหน่อไม้ไร่นะครับ ก็จะเป็นหน่อเล็กๆเนาะออกมา วิธีตัดแต่งเนาะกิ่งมันก็จะเยอะมากนะครับ อันนี้เราตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ออกมาในรูปทรงประมาณนี้เนาะ ก็คือเราก็จะเอากิ่งออกทั้งหมดเลยนะครับ เอากิ่งออกทั้งหมดเสร็จแล้วก็ จะให้เขาเหลือไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวหน้าฝนเขาก็จะแตกหน่อออกมานะครับ เดี๋ยวเราดูที่ว่ามีหน่อไหม นี่นะครับลักษณะหน่อของเขานะครับนี่ แต่ว่าอันนี้มันกินไม่ได้นะครับมันแก่แล้ว เดี๋ยวเราหาหน่อเล็กๆนี่ ต้องกินสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ จริงๆก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ ยังมีอยู่ข้างในมันเอาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่นะครับเป็นหน่อ ที่ โตแล้วนะฮะ ก็เป็นหน่อที่โตแล้ว ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นหน่อเล็กๆนะครับเท่า ใหญ่ประมาณ2 นิ้วนะครับนิ้วกลางกับนิ้วชี้ อร่อยมากนะฮะ เป็นหน่อไม้ที่ผมคิดว่าผมชอบกินที่สุดนะครับอร่อยที่สุด ครับเวลาต้มแล้ว โอ้ ร่วงแล้วนี่ไง แต่อันนี้มันแก่แล้วนะครับ นี่ลักษณะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แถวบ้านเรียกหน่อไม้ไร่นะครับหน่อไม้ไร่ กินกับ จะบองนะฮะแล้วก็ อะไรอีกอะที่มันเป็นแบบ หนังวัวหนังควาย จี่นะครับปิ้งอะไรเงี้ย จะอร่อยมากนะฮะ อันนี้ก็ พามาดูเนาะการตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาออกหน่อเยอะๆนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ตัดออกหมดเลยนะครับ บนล่างนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อออกมาใหม่นะครับ นี่อันนี้ก็มีหน่อแล้วนะครับแต่มันแก่แล้วอย่างเงี้ย ลักษณะหน่อของเขา ก็จะแก่แล้วนะครับ ก็จะกินไม่ได้ นี่อันนึงนะครับ สัปดาห์ที่แล้วน่าจะเล็กๆนะครับ น่าจะอร่อยนะฮะ แต่เราก็เก็บเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับผมถือว่าเป็นหน่อไม้ที่ ถ้ากินถ้าต้มนะครับ ต้มกินกับแจ่วบอง ก็อร่อยที่สุดอีก หน่อไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆปลูกไว้ไม่เสียหลายนะครับ ปลูกไว้ กินเอง นะฮะหรือว่า ปลูกไว้ ขายก็ได้นะครับ ที่ตลาดนี่ขาย ต้นนี้พันธุ์มาจากภูเขานะครับ ต้องปีนขึ้นไปเอาพันธุ์นะครับมาปลูก เนี่ยลักษณะต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะชอบดินภูเขานะครับ ก็จะออกแผ่ออกมามากมายนะฮะ ลักษณะหน่อนะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถเก็บได้ตั้งแต่หน่อเล็กๆนะครับ อันนี้เขา ยังไม่ออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอฝนชุดต่อไป ก็น่าจะได้นะครับ นี่ก็ให้ดูเนาะลักษณะการตัดแต่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน่อก็จะออกเยอะมากนะครับ ตัดแต่งแบบนี้ ก็จะออกมาให้เรากินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวรอฝนชุดต่อไปครับ เดี๋ยวรอกินชุดต่อไปครับ